สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายโกดฟุตบอลครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่31มกราคมปี 2567 ครับวันนี้จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะครับที่มาวิเคราะห์กันวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับปะทะเบอร์ลี่ครับณเวลาตี 2:30ครับคู่ต่อมาครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับลิเวอร์พูลครับปะทะเชลซีครับณเวลาตี 35 นาทีครับคู่ต่อมาครับเป็นลาลิกาสเปนครับบาร์เซโลนาปะทะโอซาซูน่าครับผมณเวลาตี 1ตรงครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นลาลิกาสเปนเช่นเดียวกันเลยครับแอตเลติโกมาดริดครับปะทะราโยบาเยกาโนครับณเวลาตี 3ตรงครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับปะทะเบลลี่ครับณเวลาตี 2:30ครับสนามเอติฮัดสเตเดียมราคาบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ 2.5 -10 ครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมนะครับ12 เดือน 8 ปี 23 ครับเบลลี่แพ้กับแมนซิตี้ไป0-3 19 เดือน 3 ปี 23แมนซิตี้แพ้กับเบลลี่ไป6-0ชนะเบลลี่ไป6-0วันที่ 2 เดือน 4 ปี 22 เบลลี่แพ้กับแมนซิตี้ไป0-2 16 เดือน 10 ปี 21แมนซิตี้ชนะเบลลี่ไป2-0ครับฟอร์มมาด้านหลังสุดของ2ทีมนะครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะ 5 ตารวดเลยครับฟอร์มเกมเย้าในลีกแข่ง 9 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 0 ได้ 24 เสีย 9 ครับทางฝั่งเบลลี่ครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง 10 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 ได้ 10 เสีย 17 ครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของ 2 ทีมกันเลยนะครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกุนซืออย่างเป๊ป กัวเดียร่าครับเพิ่งจะบุกเอาชนะสเปอร์มาได้1-0ในศึก FA ครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ครับจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดครับโดยจะเหลือเพียงแค่มานูเอลอาคันยีกับเออร์ริงฮารันครับที่ต้องรอเช็คความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายคาดว่าเป๊ปจะเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีอูเรียนอัลบาเรสครับออกสตาร์ทยืนเป้ารัสกอร์ได้ใช้เบรโดชิวาฟิลโฟเดนเชเรมี่โดกูเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ทางด้านหลังเหมือนเดิมเลยครับทางฝั่งเบลลี่ครับกุนซืออย่างแวงซองกอมปานีครับผมอดีตปราการหลังในตำนานของเรือใบสีฟ้าครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้ารูตันไป1-1ในลีกราวๆ2สัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะครับจะไม่มีชื่อของลูก้าโคเรโอโชครับผมนาธานเรนมอนชารีเทเลอร์จอร์แดนเบเยอร์ครับผม4แข้งที่เป็นปัญหาสำคัญในเรื่องของการกอดคอกันเดี้ยงเลยครับคาดว่ากอมปานี่จะเตรียมจัดทัพในระบบ4-4-2 โดยมีเชกิอัมดูนี่รีดฟอร์เตอร์ควงคู่ราชข่ายในแดนหน้ากับโจชัวคันแรนกับโจชัวบาวฮิลปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบเลยครับทางฝั่งนักนะครับจากสภาพนี้เนี่ยใครจะสวนกระแสเชียร์คันตุกะก็ตามสบายครับแต่เชื่อว่าหลายท่านคงคิดแบบเดียวกันว่าจะเอาอะไรไปสู้ครับเพราะการเสียแกนหลักถึง 4 รายเนี่ยผลงานช่วงหลังก็พังไม่เป็นท่าพลาดท่าถึง 3 จาก 4 หนท้ายทุกรายการแมปไม่ชนะใครเลยครับแถมโดนถลุงแนวรับยับเยินกว่า 7 ตุงอีกด้วยครับนอกจากนี้ชื่อชั้นและเทคนิคของกุนซือแวงซองกอมปานี่เนี่ยยังห่างชั้นเป๊ปหลายขุมเลยครับอย่าลืมว่าเรือใบสีฟ้าเนี่ยกำลังต้องการ 3 แต้มเพื่อจะไล่จี้หงแดงให้มากขึ้นครับฉะนั้นไม่แปลกใจที่ฟอร์มจะโหดเหี้ยมแม้จะไร้เงาเออร์ลิงฮาลันด์หลายเกมซึ่งการ comeback อย่างยิ่งใหญ่ของเควินเดอบรอยน์เนี่ยที่รอวันฟิตเต็มถังเนี่ยยังไงก็ทำให้พวกเขาน่ากลัวมากขึ้นเท่าตัวเลยครับแน่นอนว่าอยู่ต่อประสานเดียวครับฟันธงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 3-0 อัตราความมั่นใจอยู่ที่8เต็ม 10 ครับสำหรับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับลิเวอร์พูลครับปะทะเชลซีครับในเวลาตี 35 นาทีครับสนามแอนฟิลด์ราคาบอลลิเวอร์พูลต่อ1-10ครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมนะครับ13 เดือน 8 ปี 23 ครับเชลซีเสมอลิเวอร์พูลไป1-1วันที่ 5 เดือน 4 ปี 23 ครับเชลซีเสมอลิเวอร์พูลไป0-0 21 เดือน 1 ปี 23 ลิเวอร์พูลเสมอเชลซีไป0-0 14 เดือน 5 ปี 22 ครับลิเวอร์พูลเสมอเชลซีไป0-0 ฟอร์มมาตรหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับชนะ 4 เสมอ 1 ครับฟอร์มเกมเย้าในลีกแข่ง 10 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 0 ได้ 26 เสีย 8 ครับทางฝั่งเชลซีครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง 10 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 ได้ 17 เสีย 17 ครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของ2ทีมกันเลยนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับกุนซืออย่างเจเกนครอปเพิ่งจะเปิดรังถล่มเอานอริซิตี้ไป5-2 ในศึก FA ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งครับจะไม่สามารถใช้งานวาตารุเอนโดครับซึ่งอยู่ในระหว่างการรับใช้ชาติเช่นเดียวกับเทียโกคันตาราโชเอลมาติฟคอนสแตนตินอสชิมิกาดและก็สเตฟานปาเชติฟครับผม4แข้งเดียงอังสต็อกซึ่งยังไม่หายดีเลยครับคาดว่าเขาจะเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีเดียโกโชตาดาวินนูเชสและก็ ลุยดิอาร์ตเป็น3ประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบเช่นเคยเลยครับทางฝั่งเชลซีครับกุนซืออย่างมาริชิโอ โปเชติโนครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้าจืดแอสตันวิลล่าไป0-0ในศึก FA ครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนสังเวียนครับจะไม่มีชื่อของนิโคลัสแจ็กสันครับติดภารกิจรับใช้ชาติอยู่เช่นเดียวกับเวลลี่โฟฟาน่าริชเจมมาร์กูกูเรยาโรเมโรโรเมโอราเวียโรเบิร์ตชานเชสเลสลี่อุโกชุกวูแล้วก็เทอร์วอลสโรบาครับเราบรรดาแข้งเด้งหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีครับคาดว่าโปเชติโนจะเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีโครพาเมอร์ครับผมออกสตาร์ทยืนเป้ารัสกอร์ได้ใช้คอร์เนอร์การาเกอร์คอยทำเกมลุกอยู่ทางด้านหลังตามสูตรเลยครับทางฝั่งทัศนะครับไม่แปลกที่เรทราคาเปิดมาเอียงไปฝั่งเจ้าบ้านมากขนาดนี้ครับเพราะทีมเยือนอย่างเชลซีเนี่ยค่อนข้างจะเสียหายและมีปัญหากับการหายไปของตัวหลักพอสมควรเลยครับแถมผลงานล่าสุดเนี่ยทำแค่เจ้าจืดแอสตันวิลล่าไป0-0ในศึก FA ครับยิ่งตอกย้ำตัวหลักชุดนี้ขาดประสิทธิภาพพอสมควรเลยครับสวนทางกับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับที่ฟอร์มการเล่นดีวันดีคืนเลยครับยิ่งอยู่ในช่วงฟอร์มแจ่มเนี่ยออกมาเร่งฟอร์มได้รีดเค้นประสิทธิภาพได้มากที่สุดในตัวหลักและตัวสำรองแม้แต่ตัวสำรองครับแม้ทั้งเยาว์วัยก็ดันขึ้นมาได้สุดเหมือนกันครับต่างโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจกันทั้งนั้นเลยครับเรียกได้ว่าบอลระดับระบบของแท้เลยครับแน่นอนว่าการได้บู๊ในรังแอนฟิลด์ตัวเองเนี่ยน่าจะเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นหลายเท่าตัวครับเมื่อพิจารณาเรทและภาพรวมต่างๆแนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาครับฟันธงครับลิเวอร์พูลชนะ3-1อัตราความมั่นใจที่8เต็ม10ครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลาลิกาสเปนครับบาร์เซโลนาครับปะทะโอซาซูน่าครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับสนามรูอิสคอมพานีครับผมราคาบอลบาร์เซโลนาต่อ1 1.5 -10ครับผลงานการพบทั้ง2ทีมนะครับ12 เดือน 1 ปี 24ครับบาร์เซโลนาชนะโอซาซูน่าไป2-0วันที่ 4 เดือน 9 ปี 23ครับโอซาซูน่าแพ้บาร์เซโลนาไป1-2วันที่ 3 เดือน 5 ปี 23ครับบาร์เซโลนาชนะโอซาซูน่าไป1-0วันที่ 9 เดือน 11 ปี 22ครับโอซาซูน่าแพ้บาร์เซโลนาไป1-2ครับฟอร์มมาหลังสุดของ2ทีมนะครับทางฝั่งบาร์เซโลนาครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2ครับฟอร์มเกมย้อนในลีกแข่ง 11 นัดชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ 3 ได้ 26 เสีย 16ครับทางฝั่งโอซาซูน่าครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2ครับฟอร์มเกมย้อนในลีกแข่งฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง 10 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 ได้ 14 เสีย 18 เรามาดูสภาพทีมล่าสุดของ 2 ทีมกันเลยนะครับทางฝั่งบาร์เซโลนาครับยังเหลือแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่างมาร์คอังเดรสเตเกนครับผมนายด่านมือหนึ่งรวมไปถึงกับโรอีกบันเดอินดิโกมาติเนชมาร์กอสอรองโซราฟินยาเชกี้โรเบนโต กาบี้ครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าบ้านจะได้เชากาเซโลครับฟิตกลับมาออกสตาร์ทได้อีกครั้งรวมไปถึงตัวนำรองนัดไพ่เบียริอัสอย่างเปาครูบาซี่เฟรานตอเรสแล้วก็เปรดี้ครับผมมีรุ้นลงตัวจริงทั้งหมดเลยครับถ้าฝั่งโอซาซูน่าครับทีมเยือนจะได้ตัวของบิมี่อาบิยาครับหายเจ็บกลับมาซ้อมแต่เกมนี้ยังไม่น่าพร้อมลงเล่นครับส่วนบิงแบ็คขวาอย่างเชชุสอาเรโซครับผมก็มีลุ้นยึดตัวจริงกลับมาเช่นเดียวกันเลยครับเช่นเดียวกับไอมาโอรอชและก็โคเช่อานาอิสครับผมอาจจะได้ออกสตาร์ทแดนกลางและแดนหน้าตามลำดับเพื่อความสดใหม่ครับโดยมีอันเต้บูนิเมียครับผมเป็นความหวังในการล่าสกอร์ต่อไปครับทางฝั่งทัศนกาบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ในช่วงเมาหมัดอย่างต่อเนื่องครับหลังพ่ายแพ้2นัดติดทุกรายการเลยครับแถมแนวรับเสียประตูถึง9ลูกครับล่าสุดเจอเบียร์เรียสไปทีมค่อนข้างมาท้ายตารางบุกมาถลุงถึง3-5 อีกครับแสดงให้เห็นว่าหลังบ้านรั่วครับฉะนั้นเปิดลังเจอโอซาชูน่าเนี่ยที่หลังเหนียวแน่นเนี่ยจึงไม่ง่ายที่จะคว้าชัยชนะเหมือนก่อนเลยครับอีกทั้งคารุกะแพ้คู่แข่งขาดเกิน2ลูกแค่2แมตช์ครับนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา9ทีมดังนั้นเนี่ยบาร์ซ่ากำลังแกว่งครับมองแล้วอย่างมากก็คงได้เฉือนราคา 1.5 วางบอลต่อครับผมวันที่ค่าครับโอซาชูน่าจะแพ้1-2 อัตราความมั่นใจอยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 ครับแล้วคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลาลิกาสเปนครับแอตเลติโกมาดริดครับปะทะราโยบาเยกาโนครับณเวลาตี 3ตรงครับสนามชิบิตัสเมโตรโปลิตาโนครับราคาบอลเนี่ยแอตเลติโกมาดริดต่อ1ครับผลงานการพบกันทั้ง2ทีมนะครับ29 เดือน 8 ปี 23 ครับราโยแพ้กับแอตมาดริดไป0-7 10 วันที่ 10 เดือน 4 ปี 23 ครับราโยแพ้กับแอตมาดริดไป1-2 19 เดือน 10 ปี 22 ครับแอตมาดริดเสมอราโยบาเยกาโนไป1-1 20 เดือน 3 ปี 22 ครับราโยบาเยกาโนแพ้แอตมาดริดไป0-1 ครับฟอร์มหลังสุดของ2ทีมนะครับทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับฟอร์มเกมย้อนในลีกแข่ง 11 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 ได้ 25 เสีย 11 ครับทางฝั่งราโยบาเยกาโนครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง 11 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 11 เสีย 8 ครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของ 2 ทีมกันเลยนะครับทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับเจ้าบ้านจำยังไม่สามารถใช้ตัวของโตมาเรมาเชซ่าอัสปิลิกวต้าครับที่ควงแข้งเดี้ยงอย่างต่อเนื่องครับรวมไปถึงกองหลังตัวหลักอย่างโคเช่กิมิเนสครับที่เจ็บระหว่างเกมชนะบาเลนเซียไป 2-0 ต้องพักยาวถึง 2-3 สัปดาห์เลยทีเดียวครับขณะที่อาบาโรโมราตาครับกองหน้าคนสำคัญมีปัญหาเรื่องความฟิตจึงน่าจะได้พัก แล้วก็จะส่งเมฟฟี่เดอปายครับลงลาดตะข่ายร่วมกับอองตัวเกียสมาร์ลงเล่นเกมในวันนี้ครับทางฝั่งราโยบาเยกาโนครับทีมเยือนจะได้ตัวของอัลบาโรกาเซียครับกองกลางที่เพิ่งพ้นโทษแบนออกสตาร์ทครับแต่ยังวืดก็คือปาเทชิสกับเบเบ้ครับที่ยังติดภารกิจรับใช้ชาติอย่างต่อเนื่องครับรวมไปถึงเตียโกเมนเดสครับผมที่มีอาการบาดเจ็บนอกจากนั้นเนี่ยพร้อมลงทั้งหมดเลยครับคาดว่าทางฝั่งราโยบาเยกาโนจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับพร้อมกับวางเชคิโอกาเมโยยืนหน้าราตะข่ายครับโดยใช้อิชิปาราซอนครับผมออสการ์เดโกกราสและก็กาเซียเป็นประสานงานกลางรุกครับทางฝั่งทัศนะครับเกมในบ้านเนี่ยเป็นเครื่องหมายการค้าสำหรับแอตเลติโกมาดริดอยู่แล้วครับสถิติเนี่ยชนะ 10 จาก 11 นัดที่ผ่านมา และปราบคู่แข่งระดับเรียลโซดาได้และก็เรียลมาดริดได้แบบขาดลอยมาแล้วครับฉะนั้นเนี่ยกลับมาเฝ้ารังเจอราโยบาเยกาโนบวกสกอร์ไป 3 แต้มสูง ประกอบกับผลงานเกมเยือนอาคันตุกะเนี่ยเชียร์ไม่ขึ้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับเมื่อสะกดชัยชนะได้แค่หนเดียวในตลอด5ทริปครับพ่ายแพ้ไปถึง2ยิงแบบไม่ได้เลยและเสียไปถึง5ลูกครับนอกจากนั้นตลอด10 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าตาหมีเนี่ยเข้าวินถึง8ดังนั้นภาพรวมเนี่ยแอตเลติโกมาดริดเนี่ยชนะ2-0อัตราความใจที่ 8.5 เต็ม 10 ครับโอเคสำหรับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม